เรือนไมล์วีโก้นะครับเรือนไมล์วีโก้ที่ส่งมาซ่อมนะครับเลขไมล์หนึ่งเก้าเก้าห้าสองแปด หนึ่งเก้าเก้าห้าสองแปด นะครับหนึ่งเก้าเก้าห้าสองแปดนะครับก็เข็มน้ำมันไม่ลงนะครับ ไม่ขึ้นไฟเตือนนะครับ ลงไม่สุดนะครับแล้วก็ไม่ขึ้นไฟเตือนนะครับ โอเคก็เดี๋ยวต้องซ่อมนะครับ เดี๋ยวต้องซ่อมนะครับ โอเคครับเรือนไมล์วีโก้นะครับที่ส่งมาซ่อมเข็มน้ำมันลงไม่สุดนะครับตอนนี้แก้ไขแล้วนะครับโอเคเปิดไฟเข้านะครับ เปิดไฟเข้านะครับอ่าขึ้นไฟเตือนแล้วนะครับน้ำมันหมดถังนะครับเข็มลงนะฮะน้ำมันหมดถัง เลขไมล์หนึ่งเก้าเก้าห้าสองแปด หนึ่งเก้าเก้าห้าสองแปดนะครับเดี๋ยวก็ test อย่างอื่นเพิ่มไปเติมไปด้วยวัดรอบ สี่พัน ถูกต้อง ความเร็วสองร้อย เลขทริปเดินนะครับ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ นะครับ โอเคอันนี้มันไม่ได้เสียนะครับ test ให้ดูเฉยๆเข็มน้ำมันเข็มความร้อนก็อาศัยปิดเปิดเอาอ่ะผมปิดนะ ปิดปุ๊บเข็มลงนะครับเปิดปุ๊บ เข็มขึ้นนะครับ เข็มขึ้นนะครับทีนี้อันนี้เราตั้งไว้ให้ไฟเตือนนะครับ นะฮะก็เราสามารถปรับให้ เข็มน้ำมันมันขึ้นได้นะครับเดี๋ยวต้องสักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ยมันต้องอาศัย การกระเพื่อมของลูกลอยนะครับอันนี้เราทำลูกลอยจำลองมันก็ ต้องอาศัยจังหวะการกระเพื่อมขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปละเดี๋ยวสักครึ่งถังแล้วกันนะครับครึ่งถังแล้วก็ปล่อยลงนะครับ ครึ่งถังนะครับอันนี้ปล่อยลง อันนี้ต้องขึ้นไปเตือนน้ำมันหมดถังนะครับ ขึ้นไปเตือนแล้วนะครับ เข็มลงมาเรื่อยๆ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็ซ่อมเรียบร้อยครับ ไมวีโก้นะครับอันนี้ให้ขึ้นสุดนะครับผมเมื่อกี้ให้ขึ้นสุดไปแล้วนะครับตอนนี้ปล่อยลงนะครับ ต้องขึ้นไฟเตือนนะครับ อ่านะครับ ก็กำลังลงเรื่อยๆนะครับ ต้องขึ้นไฟเตือนน้ำมันหมดถังนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ เอาขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ